ถ้าพนักงานมึงโดน offer มาสองอย่างนี้นะยังไงเขาก็ลาออกคืออะไรรู้ไหมหนึ่งที่ใหม่ให้เงินเพิ่มขึ้นอย่างน้อยมีไม่มีเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาข้างแรกเนี่ยก้าวไปแล้วนะข้อที่สองคือใกล้บ้านมากกว่าเดิมถ้าเขาเจอสอง offer นี้เมื่อไหร่แทบจะร้อยทั้งร้อยเลยนะลาออกหมดเลยอ่ะและในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการหรือว่าหัวหน้าทำยังไงดีง่ายมากมึงต้องซื้อใจพนักงานคนนี้ให้ได้แต่ไม่ได้ซื้อใจพร่ำเพรื่อนะลองคิดคำนวณดีๆก่อนว่าไอ้ลูกน้องคนเนี้ยมึงอยากได้เขาจริงๆไหมถ้ามึงอยากได้เขาจริงๆอ่ะลองคำนวณต้นทุนดูดีๆว่าสิ่งที่มันทำให้องค์กรหรือบริษัทเนี่ยมูลค่ามันมากกว่าไอ้ที่มึงเพิ่มเงินให้เขาหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วพอไปคิดต้นทุนดีๆอ่ะแม่งเผลอๆอาจจะเพิ่มให้เขาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำลูกน้องทุกคนนะเว้ยอยากอยู่กับหัวหน้าหรืออยากอยู่กับเจ้านายเนี่ยที่เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วปลอดภัยอุ่นใจสบายใจไม่ประสาทแดก ถ้าให้ครบอย่างนี้ทุกอย่างแล้วแล้วเขายังไปปล่อยเลยเพราะว่ายังไงทุกคนเนี่ยมันมีเส้นทางเติบโตของตัวเองอยู่แล้วแต่ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าแบบเออมันทำไมมันคนมันยังลาออกเรื่อยๆก็ย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเราเต็มที่กับลูกน้องหรือยังและในขณะเดียวกันลูกน้องบางคนที่มึงจะไปขอ offer พร่ำเพรื่อมึงต้องถามตัวเองก่อนเหมือนกันว่ามึงเต็มที่กับองค์กรแล้วหรือยังใครเคยเจอเพื่อนแบบไหนหรือว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบไหนที่คล้ายๆที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบสึกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ